สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Yu Gi Oh! Cross Hello Kitty and Friends ของเล่นจากชุด Happy Meal ของ McDonald's กันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เล่นเกมไปดูแล้วเนาะ อันนี้ผมมาดูให้ทุกคนเห็นดีกว่าว่าแบบของเล่นตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็มีผลิตถึง สิบ พฤษภาคมหกเจ็ดนะ แสดงว่าอาจจะมีของล็อตมาเรื่อยๆหรือเปล่า หรือว่ามีตัวอื่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวละครดีกว่าว่าตัวละครน่ารักยังไงเนาะ แถมแถมนี่ฮะ อ่า ก็เป็นผ้านะครับ แล้วก็สกรีนลายนะครับ หน้าหลังเย็บนี่ เป็น Dark Magician นะครับ ที่คอสกับ Hello Kitty นั่นเอง เขาจะเขียนเอาไว้นะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ นี่ร่างนี้ น่ารักมากๆเลยนะ ก็เหมาะกับการห้อยกระเป๋านะ แล้วก็เอาไปโชว์ว่าเนี่ย โอ้แบบตัวนี้น่ารักจริงๆนะครับ ประมาณนี้ ถือว่าเขาก็ออกแบบได้สวยงามตามต้นฉบับนะ จริงๆตอนแรกผมว่าจะรอให้ครบทุกสัปดาห์ก่อนแล้วรีวิวทีเดียว แต่ว่า อ่ะ รีวิวเลยก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ตัวเนื้อผ้าก็โอเคนะ ซักได้นะ ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เป็นนุ่นนะครับใยสังเคราะห์ มาดูบูอายดีกว่าครับ กับ Cinnamoroll นี่ ตัวนี้นี่คนบอกว่าคนตามหาเยอะมากครับ คือด้วยความเป็นบูอายมันก็เลยมีคนตามหาเยอะ แล้วก็ไซส์มันนะครับ คุ้มกว่าด้วย นี่เห็นไหม ตัวใหญ่กว่าเยอะเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวของ Dark Magician ใช่ไหมครับ นี่ตัวแค่นี้เอง นี่ Cinnamoroll ตัวใหญ่กว่า แล้วก็ด้วยไอเดียของปีกใช่ไหมครับ มีไอเดียปีก มีตัวของเขา มีหูกระต่ายของตัว Cinnamoroll ด้วยเนาะนะครับ ทำให้ไซส์มันใหญ่กว่าปกติด้วยนะ ตรงนี้ก็ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย คุ้ม คุ้มกว่า อะไรเงี้ยครับ ก็อย่าง Blue Eye นี่คือเป็นมาสคอตหนึ่งที่โด่งดังนะครับ แล้วก็ด้วย Cinnamoroll มันก็น่ารักกว่าด้วยแหละ สำหรับผมนะ Hello Kitty มันคลาสสิกอ่ะ มันก็อย่างนี้แหละนะครับ โอเค อ่า แต่คราวนี้เรามาแค่นี้ก็ ก็จะจืดๆหน่อย ผมก็มีการ์ดตัวจริงมันด้วยเนาะ ผมให้ดูครับ นี่ อันนี้ผมจะเป็นต้นฉบับเป็น Black Magician อยู่นะ คือมันมีประเด็นดราม่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เขาก็เลยเปลี่ยนจาก Black เป็น Dark นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของคนผิวสีหรือเปล่านะครับ คนผิวดำเนาะ มันก็เลยเป็นประเด็นนะ ก็เลยเปลี่ยนแบบนี้นะคะ นี่ผม ผมได้มาตั้งแรกๆเลย นี่ ก็ถือว่าเขาทำต้นฉบับออกมาใกล้เคียงกันเห็นไหม ตัวคาถาเวทนะครับ อะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะนำเสนอค่อนข้างดีเลยครับ อ่า ส่วนน้องบูอายนะครับผม เราก็มีครับ นี่ฮะ ถึงไม่ใช่ตัวอาร์ตแรกสุดนะ แต่ก็โอเคแหละนะครับผม Blue-Eyes White Dragon นะครับ ยังเป็นชุดที่พลังโจมตีพลังป้องกันเป็นเขียนเต็มอยู่นะ ไม่ใช่แบบเวอร์ชันย่อแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ บางตัวผมก็ไม่มีนะการ์ดนะครับ ถ้าวันไหนตัวไหนมีการ์ดเนี่ย ผมก็จะเอามาโชว์คู่กับการ์ดแล้วกันนะครับ จะได้เห็นว่าอ๋อมี ต้นฉบับเป็นแบบไหนนะสำหรับบางคนที่ไม่เคยเห็นการ์ดยูกินะครับ ก็ประมาณนี้นะเอง อ่าก็ ผมก็พยายามเก็บอย่างดีเยี่ยมแหละ ไม่ให้มันมีรอยนะครับ อยู่ยังยืนยงนะ โอเค อ่าแต่ว่าเรามาแค่นี้ก็จะไม่เท่ใช่ไหมเพราะว่าผมต้องอัญเชิญเพิ่มครับ ผมจะขออัญเชิญฮะ มาอีกครับ มาอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ ขออัญเชิญนะครับ น้องชินามอนโลอีกสองตัว ชวบ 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 อาจารย์ น้องชินามอนโลสามตัว อัญเชิญเป็นฟิวชั่น นี่ครับ Blue-Eyes Ultimate Dragon ครับผม นี่เรียกว่าเอา Blue Eye สามตัวมารวมพลังกันครับสามพัน สามพัน สามพัน สามตัวครับ แต่พลังเหลือแค่สี่พันห้านะครับ หารสองมานี่ เท่จะจัดนะครับผมตอนยุคนั้นนี่คือ โอ้โห แม่ง Blue Eye สามหัวโคตรเท่อะไรอย่างเงี้ยนะ ถือว่าสุดยอดเลยครับ ชินามอนสามหัวจะมีไหมนะครับ ต้องรอดูนะ ไม่น่ามีหรอก ผมพูดเล่นนะแต่ถ้าทำมาก็ซื้ออ่ะ โอเค นี่ครับ ก็ถ้าใครสนใจนะ ก็ไปตามหากันได้นะครับ ใน Mcdonald's ตอนนี้ได้ยังเหลืออยู่นะ ลองฟาร์มกันดูครับ แม่งก็ต้องใช้ พลังขึ้นเงินตาและตามหาแล้วนะครับ สำหรับคลิปหน้านะ ผมจะรีวิวอะไรนะครับผม ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ